รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ รายการที่จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปสัมผัสแง่มุมต่างๆ ในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ท่าเรือชั้นนำระดับโลกค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่แผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังที่ประตูตรวจสอบสินค้าที่สองค่ะ จะพามาดูนะคะการทำงานของแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังว่าเขามีบทบาทหน้าที่มีขอบข่ายในการดูแลความปลอดภัยถึงไหนกันบ้างนะคะ และผู้ที่จะมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวกับเรานะคะ ก็คือจ่าโทพรชัยชูสิทธิ์หัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกคงต้องถามก่อนเลยว่าแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยหน้าที่หลักๆเนี่ยเราต้องดูแลความปลอดภัยในส่วนไหนอย่างไรบ้างอะค่ะ
อันดับแรกนะครับในส่วนของแผนกรักษาความปลอดภัยนะครับเราดูแลเรื่องทรัพย์สินและก็ความปลอดภัยในเขตนาบริเวณท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงบังคับใช้กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่กำหนดให้แผนกรักษาความปลอดภัยเป็นหน่วยที่กำกับดูแลครับ
ค่ะการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบรถที่วิ่งผ่านเข้ามาในประตูตัวประตูสินค้าทุกประตูหรือยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับทีนี้จะแบ่งออกท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ประตูตรวจสอบนะครับคือประตูตรวจสอบหนึ่งประตูตรวจสอบสอง สาม สี่ซึ่งประตูตรวจสอบที่หนึ่งและก็ประตูตรวจสอบที่สามที่สี่เนี่ยจะเป็นรถ
ค่ะ
รถบรรทุกตู้สินค้า
ค่ะ
รถคอนเทนเนอร์ทั้งหมดที่ผ่านผ่านเข้าออกนะครับยกเว้นรถส่วนบุคคลเพราะนั้นรถส่วนบุคคลทุกชนิดเนี่ยจะมาผ่านเข้าออกคือประตูตรวจสอบที่สองประตูนี้นะครับที่เรากำหนดไว้ตามระเบียบของการท่าเรือครับ
ค่ะ อืม ค่ะ งั้นต้องถามก่อนเรื่องในกรณีรถส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ สามารถเข้าออกประตูตรวจสอบสินค้าได้ได้ตามปกติไหมคะหรือว่าจริงๆจะต้องมีการแลกบัตรผ่านประตูหรือว่าจะต้องมีการแจ้งเข้ามาที่ที่ทางแผนกก่อนนะคะ
จริงๆแล้วซึ่งในการเข้าออกตรวจสอบสองเนี่ยต้องมีการทำบัตรอนุญาตผ่านเข้าออกนะครับซึ่งบัตรอนุญาตเข้าออกเนี่ยก็มีการปฏิบัติกันมา
อืม
ตั้งแต่ท่าเรือแหลมฉบัง เปิดใหม่ๆแล้วแล้วก็มีการชะลอไปอยู่ครั้งหนึ่งก็คือสถานการณ์โควิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะเปิดใช้ในปีงบประมาณวันที่หนึ่งตุลาก็คือพรุ่งนี้นะฮะตามปีงบประมาณแล้วก็เราก็มากำกับดูแลเข้มงวดการเข้าออกซึ่งรถทุกคันเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นนะครับซึ่งต้องมีการ
อ๋อ ค่ะ
กรอกข้อมูล ยื่นเอกสารไว้ที่แผนกรักษาความปลอดภัยเพื่อจัดทำสติกเกอร์ผ่านเข้าออกครับ
อืม ค่ะอย่างรถยนต์ส่วนบุคคลที่จะเข้าออกผ่านประตูตรวจสอบที่สองเนี่ยส่วนใหญ่เขาเข้าไปเนี่ยจะต้องไปทำธุระปะปังอะไรกันนะคะ
มีสองประเภทครับหนึ่งผู้ประกอบการก็คือ ที แอล ซี นะฮะซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในนั้น นะครับแล้วก็สองก็จะเป็นผู้มาติดต่อ ที แอล ซี อย่างเช่นสายเรือชิปปิ้งหรือ ลูกค้าต่างๆที่เข้าไปอันนี้ต้องไปติดต่อใน
ค่ะ
ที แอล ซี ครับ
อย่างบุคคลทั่วไปที่บอกว่าวันนี้อยากดูเรือสินค้าอยากดูการขนส่งขนถ่ายสินค้าเนี่ยจะขอเข้าไปดูอันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ครับต้องมีการขออนุญาตก่อนครับ
อืมค่ะก็คือไม่ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ
ใช่ครับ
ค่ะและอย่างประกาศในวันที่หนึ่งตุลาคมของการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็คือเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืมอืม จะต้องทำอย่างไรบ้างในกรณีบุคคลทั่วไปที่จะขออนุญาตเข้าออกขอทำสติกเกอร์ค่ะ
ทีนี้ในการขออนุญาต เข้าออกจะแบ่งเป็น สองสามสามหน่วยหลักๆครับหนึ่งส่วนบุคคล
อืม
ก็คือการมาทำ บัตรอนุญาตเข้าออกส่วนบุคคลนะครับสองนิติบุคคล
ค่ะ อ่า
นิติบุคคลก็คือห้างร้านบริษัทแล้วก็สามส่วนราชการนะครับในส่วนราชการเนี่ย
อ๋อค่ะ
เขามีในส่วนที่ต้องปฏิบัติอยู่ในในเขตนะในทางอย่างในในเขตท่าเรือกรเนี่ยจริงๆตามระเบียบเรียกเขตศุลกากรเนี่ยในส่วนราชการที่ปฏิบัติในนี้ก็ต้องทำเหมือนกันครับ
อืมค่ะ แม้แต่เจ้าหน้าที่ของท่าเรือแหลมฉบังก็ต้องทำ
ใช่ครับ
อืมมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ในส่วนของนิติบุคคลหรือบุคคลทั่วไปมีค่าใช้จ่ายครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของราชการแล้วก็เป็นพนักงานท่าเรือเนี่ยเป็นมีไม่มีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายมันยกเว้นครับตามระเบียบ
อย่างสติกเกอร์เข้าออกเนี่ยค่ะถ้าเป็นส่วนราชการในหลายๆที่เนี่ยเขาก็จะมีกำหนดเวลาเช่นปีนี้ถึงปีหน้าปีนี้หรืออีกสองปีอย่างของเราบัตรเข้าออกจะมีอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
อายุสองปีครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ
จริงๆเหตุผลสำคัญที่เราจะต้องมีการทำบัตรเข้าออกรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ จุดประสงค์จริงๆอะ คืออะไรอะคะ
จุดประสงค์ก็คือง่ายต่อการตรวจสอบนะฮะหนึ่งเป็นไปตามระเบียบการท่าเรือแห่งประเทศไทย
อืม อืม
สองเป็นข้อกำหนดของ ไอ เอส พี เอส Code ครับต้องที่ต้องทำบัตรอนุญาตผ่านเข้าออก
ค่ะอันนี้พูดถึงพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะในกรณีที่อาจจะมีเหตุที่เราอาจจะต้องเข้าไปทำข่าวตรงนี้เนี่ยถ้าอย่างสื่อมวลชนที่ต้องการจะเข้าไปทำข่าวหรือว่าเข้าไปยังผ่านในประตูสินค้าแต่ละประตูเนี่ยเขาจะต้องมาติดต่อประสานงานยังไงกับแผนกรักษาความปลอดภัยบ้างอะค่ะ
เอาที่ง่ายเลยนะครับในกรณีสื่อมวลชนหรือหรือผู้ที่เข้ามาติดต่อที่มีสติ๊กเกอร์นะมาติดต่อที่ผมผมก็จะแนะนำไปให้ไปทำหนังสือขออนุญาตก่อนนะฮะในขออนุญาตของในส่วนของแผนกประชาสัมพันธ์ก็จะดูแลเมื่อมีหนังสืออนุญาตปุ๊บก็เอาหนังสืออนุญาตเนี่ยมาแจ้งที่ผมนะผมก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลว่าเข้าไปทำถ่ายภาพตรงไหนทำเรื่องตรงไหนมีข้อมูลให้เป็นแบบฟอร์มที่นี่แล้วก็ผมก็จะให้อนุญาตให้เข้าไป
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อืม ค่ะ แล้วอย่างในกรณีที่เกิดเหตุด่วนสมมุติว่าสมมุติเหตุการณ์อย่างเช่นเคยเกิดขึ้นที่ว่าตู้สินค้าระเบิด
ครับ
สื่อต้องเข้าไปทำข่าวแล้วเขาจะต้องมาแจ้งที่ตรงนี้ไหมคะในการในการเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ในส่วนกรณีฉุกเฉินนะครับกรณีฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยทางทางท่าเรือฉบังเนี่ยก็จะมีศูนย์เฉพาะกิจที่ก็ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะทางผู้บริหารนะครับเขาจะสั่งการมาทางที่ผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะดำเนินการตามที่ผู้บัญชาสั่งการโดยจะเป็นนักข่าวสื่อมวลชนดับเพลิงหรือจะเป็นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะอำนวยความสะดวกให้ครับ
อืม ค่ะอย่างเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยค่ะในท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยอะไรเป็นอันดับแรกเลยอะคะ
อันดับแรกเลยคือเรื่องลักทรัพย์โจรกรรมทรัพย์แล้วก็เรื่อง การจราจร ครับ
อืมเรื่องปัญหาการจราจรตอนนี้มันคลี่คลายลงไปในระดับไหนแล้วอะคะ
สถิติตั้งอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์นี้สถานการณ์จราจรตอนนี้ดีขึ้นมากเลยครับช่วงนี้รถไม่ติดเลย
อืม อืมค่ะการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังซึ่งก่อนหน้านี้เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยมีปัญหาเยอะแต่ก็เกิดการแก้ไขปัญหาตอนนี้เราได้วางมาตรการดูแลเรื่องความปลอดภัยยังไงบ้างในแง่ของอุบัติเหตุนะคะ
ครับ ครับ ผมก็จะประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับในช่วง ในช่วงที่ระยะที่ผ่านมานะครับจะมีกลุ่มไลน์ผู้ประกอบการรถบรรทุก
อืม
ประกอบประกอบการ ที แอล ซี นะครับ
ค่ะ
อย่างถนนตรงนี้เสียไฟแดงตรงนี้เสียผมก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ข้อมูลทั้งผู้ขับขี่รถรวมทั้งผู้รถส่วนบุคคลที่มาติดต่อนะครับให้ปฏิบัติตามกฎหรือมีเหตุอะไรที่ไม่เข้าใจก็ให้มาโทรมาที่ตองหนึ่งนะครับทางเราก็จะประสานแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ครับ
ค่ะ ค่ะ แผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังนี้เราให้บริการหรือว่าประจำตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ
ถูกต้องครับเรามีเจ้าที่จัดเข้าเวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะเราได้มาพูดคุยกับหัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังเกี่ยวกับเรื่องสำคัญทีเดียวเรื่องของการทำสติกเกอร์นะคะเข้าออกบริเวณตู้ตรวจสอบประตูตรวจสอบสินค้าที่สองสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะส่วนในช่วงต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดและก็บทบาทหน้าที่ของแผนกรักษาความปลอดภัยกันค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการรอบรั้วท่าเรือค่ะยังอยู่กับจ่าโทพรชัยชูสิทธิ์หัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังนะคะในช่วงแรกเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องการจัดทำบัตรเข้าออกนะคะในส่วนรถยนต์ส่วนบุคคลที่จะเข้ามาติดต่อธุระนะคะในท่าเรือแหลมฉบังไปแล้วในช่วงนี้จะคุยกันถึงเรื่องของประตูตรวจสอบที่หนึ่ง สามแล้วก็สี่ที่เรายังไม่ได้คุยในช่วงแรกอะค่ะ
ครับ
ประตูหนึ่ง สาม สี่เนี่ยจะเป็นการเข้าออกของรถอะไรบ้างอะคะ
ยกตัวอย่างอันดับแรกคือประตูหนึ่งจะเป็นรถตู้สินค้าทั้งหมดเข้าและออกนะเฉพาะตู้สินค้าหนักนะครับ แล้วก็ขาเข้าเนี่ยคือขาเข้าท่าเรือเนี่ยจะเป็นทั้งรถตู้เปล่าแล้วก็รถตู้หนักแล้วก็ส่วนขาออกเนี่ยตู้สินค้าออกทั้งหมดจะออกได้ประตูหนึ่งประตูเดียวนะครับส่วนประตูสามและประตูสี่อันนี้เอ่อเป็นเหมือนกันนะครับทั้งสามและสี่เนี่ยเป็นตู้สินค้าหนักเข้า
ค่ะ อืม ค่ะอืม อืม
นะครับส่วนขาออกจะไม่มีนะครับศุลกากร
อืม
เขากำหนดไว้ออกประตูหนึ่งประตูเดียวครับ
ค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเข้มงวดตรวจสอบเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับตู้สินค้าเนี่ยค่ะ
ในส่วนตู้สินค้าเนี่ยจะเป็นการล็อกตู้นะครับเราจะดูแลเพราะว่าเวลาตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นรถเนี่ยก็ต้องล็อกทั้งสี่ทั้งสี่ตู้นะครับ
อืม ค่ะ
และอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งก็คือในการ ใช้ความเร็วแล้วก็ไม่เคารพกฎจราจรนะครับเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ตลอดนะครับ
อืม ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ขับรถเข้ามาในท่าเรือแหลมฉบังก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะเรื่องของการเจอรถบรรทุกตู้สินค้าที่ไม่มีการล็อกตู้
ใช่ครับ
เวลาขับตามไปก็ต้องลุ้นกันไปตลอด
ครับ
ในปีงบประมาณใหม่เนี่ยค่ะเราจะเข้มงวดหรือว่ามีมาตรการที่จะดำเนินการกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎยังไงบ้างอะค่ะ
คืออย่างนี้นะครับในส่วนของไม่ล็อกตู้เนี่ยมันมีกฎระเบียบข้อบังคับรวมถึงอของผมเนี่ยใช้ในกฎระเบียบข้อกฎหมายของพรบของขนส่งอยู่แล้วนะครับการไม่ล็อกตู้เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลต่างๆหรือช่วงวันหยุดยาวเนี่ยผมก็จะมีการตั้งด่านประตูตรวจสอบหนึ่งนะสกัดตรวจสอบรถที่ไม่ล็อกตู้ถ้าหากเจอนะครับผมก็จะประสานทางขนส่งนะครับทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ค่ะ
ให้มา ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะและปัจจุบันเจ้าหน้าที่ประจำแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังนะคะเรามีเจ้าหน้าที่มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็มีทั้งหมดก็ตอนนี้ปัจจุบัน มีอยู่ห้านะครับเกษียณไปหนึ่ง
อืม
ก็จะเหลือสี่นะครับแล้วก็มีรวมทั้งผมแล้วก็มีผู้ช่วยหัวหน้าแผนกอีกก็ตอนนี้ก็เป็นหกท่านนะครับ
ค่ะ อย่างนี้ก็ต้องสับเปลี่ยนกันเพราะว่าเราต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ครับ
เท่าที่นั่งอยู่ตรงตรงแผนกตรงข้างหน้าเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่ามี ผู้คนเนี่ยเข้ามาติดต่อธุระมากมายเลยทีเดียวนะคะตรงนี้เราดูแลกันยังไงถึงจะได้บริการให้ทันในวันต่อวันนะคะ
จริงๆก็มันจะมีจะมีส่วนของเอาซอร์สนะฮะ
อ๋อ
ของรปภที่เราจ้างมาเนี่ยอันนี้เขายี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมาช่วยตลอดเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่หยุดนะฮะช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ก็มาดูแลตรวจเช็คที่เขาว่าทำขออนุญาตสติกเกอร์กันแล้วพอวันจันทร์เปิดมาเนี่ยก็จะมีหน่วยของกองการเงินเนี่ยเขาจะมาคอยเก็บเงินเสร็จปุ๊บก็ออกใบสั่งเออออกใบเสร็จนะครับ
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ออกใบเสร็จปุ๊บเราก็ออกสติกเกอร์ให้ของผู้มาติดต่อครับ
และอย่างในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในท่าเรือแหลมฉบังอย่างที่เคยผ่านมาเช่นกรณีตู้สินค้าระเบิดหรือว่าอาจจะมีเรื่องการตกหล่นของตู้สินค้าเนี่ยบทบาทหน้าที่ของแผนกรักษาความปลอดภัยเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงก่อนนะคะ
อันดับแรกเลยนะครับเวลามีเหตุเนี่ยทาง ที่เกิดเหตุส่วนใหญ่จะโทรมาก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันโทรมาที่ศูนย์แจ้งเหตุก็คือที่ผมนะครับเป็นเบอร์ตองหนึ่งก็ศูนย์แจ้งเหตุก็รับประสานข้อมูลเสร็จปุ๊บก็รายงานมาที่ผมผมก็รายงานผู้บังคับบัญชาตามสายงานนะครับผู้บังคับบัญชาสั่งมาให้ดำเนินการด่วนผมก็ออกไปที่หน้างานทันทีนะครับแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าตรวจสอบครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะและอย่างในกรณีที่มีบุคคลสำคัญหรือว่ามีหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยเราได้มีมาตรการในการดูแลบุคคลสำคัญตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ก็เช่นกันครับส่วนใหญ่ก็เวลามีบุคคลสำคัญมาไม่ว่าจะเป็น หลายๆหน่วยนะที่มาดูงานหรือคนสำคัญหรือรวมทั้งสถานทูตก็จะมีหนังสือหรือก็จะมีหน่วยที่มาประสานงานมาที่ผมนะครับผมก็จะประสานจะมีเจ้าหน้าที่คนประสานงานแล้วก็ให้อำนวยความสะดวกนะครับรวมทั้งรถนำขบวนรวมทั้งเจ้าที่รอพอนะครับ
อืม ค่ะ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยในแผนกรักษาความปลอดภัยปัญหาที่เจอแล้วดูว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ยเราคือเจอปัญหาอะไรอะคะ
ปัญหาอันนี้ปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือปัญหา บุคคลแล้วกันนะที่ไม่เข้าใจในการปฏิบัติผมก็ได้อธิบายไปว่า
อ่า ค่ะ
เรามีกฎระเบียบข้อบังคับต้องปฏิบัตินะผมก็พยายามอธิบายแล้วก็พยายามบอกลูกน้องก็คือบอกทั้งทั้งรปภว่าอะไรที่เขาไม่เข้าใจก็พยายามอธิบายเขาแล้วก็พูดจาให้
อืม อืม ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกใจเย็นนะเราไม่อยากใช้ที่คำพูดที่รุนแรงครับ
ค่ะ อืมอย่างนอกจากเหนือจากเรือสินค้าแล้วเนี่ยท่าเรือแหลมฉบังก็ยังมีท่าเทียบเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จำนวนเรือท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราดูแลกันยังไงทั้งรถที่จะเข้ามารับนักท่องเที่ยว หรือการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาจะออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราเรามีมาตรการดูแลกันยังไงอะคะ
เรียนมาตรการเรือทัวร์นะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ย เรือทัวร์ก็เข้าเยอะอยู่มาตรการผมจะแบ่งเป็นสองส่วนหนึ่งพวกแท็กซี่เนี่ยมองและป้ายเหลืองนะครับเข้ามารับนักท่องเที่ยวต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับทั้งรถทั้งบุคคลนะครับเสียค่าธรรมเนียมไม่เกี่ยวกับสติกเกอร์ที่ผ่านเข้าออกนะครับมันเป็นแยกกัน
อืม อืม อ๋อมีมีธรรมเนียมเข้าออก
อ่านะครับแล้วก็จะมีประเภทแก๊ปที่เข้าไปอันเนี้ยมันแบ่งแล้วก็มองไม่ออกเพราะมันเป็นรถป้ายดำ
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะมีในส่วนของเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยแล้วก็ส่วนของท่าที่ผมประสานไว้เนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลถ้าแก๊ปหรือหน่วยงานอื่นที่เป็นรถป้ายดำเข้าไปรับลูกเรือเขาก็จะโทรมาแจ้งที่ทางตองหนึ่งแล้วให้สกัดแล้วก็เรียกถ้าไม่จ่ายค่าธรรมเนียมก็ให้มาจ่ายถึงจะรับลูกทัวร์ออกไปได้ครับ
อย่างค่าธรรมเนียมของรถรับจ้างอย่างอย่างรถป้ายดำอย่างเงี้ยเขาจะต้องมีค่าธรรมเนียมในการผ่านท่าเพื่อที่จะไปรับทั้งนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกเรือเนี่ยต่อการเข้าออกหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะต้องเสียค่าผ่านเท่าไหร่อะคะ
ครับ ค่ารถสองร้อยบาทค่าคนหนึ่งร้อยบาทครับไม่รวมภาษี
อืมค่ะ
ครับจ่ายในการการท่าเรือที่จะออกใบเสร็จให้ครับ
ค่ะส่วนใหญ่เขาจะรู้ไหมคะเราจะมีสติกเกอร์หรือว่ามีอะไรแจ้งเขาไว้
มีป้ายประชาสัมพันธ์อยู่ด้านหน้าเลยครับ
ค่ะแล้วในการดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาลงจากเรือเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องจัดรถนำรถที่อาจจะเป็นรถบัสหรืออะไรที่มารับเขาออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะต้องต้องจัดการไหม
อันนี้เป็นส่วนของเอเย่นเรือนะครับเวลาเรือสำราญเรือท่องเที่ยวเข้าเนี่ยทางเอเย่นเรือก็จะประสานรถบัส
ค่ะ
หรือก็รถตู้ต่างๆนะครับมาดูแลนักท่องเที่ยวเองนะครับ
อืม อืมค่ะอย่างในกรณีที่เราต้องการขอความร่วมมืออันดับแรกเลยเราอยากขอความร่วมมืออะไรกับทั้งผู้ประกอบการผู้คนที่จะเข้ามาในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังอะค่ะ
อันดับแรกเลยขอความร่วมมือช่วยกันปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับนะครับที่ที่เราประกาศใช้แต่วันที่หนึ่งตุลาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
อืม
เคารพกฎจราจรนะครับเคารพกฎก็คือมีป้ายก็มีบอกนะว่ารถใช้ความเร็วเท่าไหร่ตั้งแต่รถจักรยานยนต์รถส่วนบุคคลรวมทั้งรถบรรทุกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็พื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันว่าไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ
ครับ
ที่สามารถเข้าออกได้นะคะโดยไม่ต้องมีบัตรผ่านซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยท่าเรือแหลมฉบังนั้นก็ได้มีการกำหนดมาตรการนะคะในเรื่องของทั้งรถส่วนบุคคลรถขนส่งสินค้าและรถทุกชนิดที่จะเข้าออกท่าเนี่ย
ใช่ครับ
รวมถึงประตูต่างๆเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ครับ
ใน อี พี นี้นะคะก็เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้รู้จักกับท่าเรือแหลมฉบังโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยแล้วก็เข้าใจในเรื่องของมาตรการการเข้าออกประตูต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบในทิศทางเดียวกันที่สำคัญก็คือการสร้างความปลอดภัยนะคะภายในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะจ่าโทพรชัยชูสิทธิ์หัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังที่มาอธิบายถึงรายละเอียดการเข้าออกประตูต่างๆของท่าเรือแหลมฉบังขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนใน อี พี หน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักแง่มุมไหนของท่าเรือแหลมฉบังต้องรอติดตามชมกันค่ะ